สวัสดีครับป๋าดาก Official ครับ ก็วันนี้เราก็แวะเวียนมาที่
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิมนี่แหละนะครับ ร้าน อาหารไอ้ข้าวแกงนะครับ ข้าวแกงแม่พวง แม่พุ่มพวง นะ ตอนนี้ก็กำลังหุงข้าวนะครับสามหม้อ สามหม้อใหญ่ นี่นะครับสามหม้อใหญ่ๆเลย นะครับ วันนี้ก็ เห็นบอกว่าเป็นเมนู สุดท้ายแล้วมั้งผัดหน่อไม้ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น กบหรือเปล่าเนาะ
ไม่ใช่ผัดกะเพราหัวหมู
ฮะ
เพรา
กะเพราหูหมู
หัวหมู
อ๋อเหรอ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องใน ผัดเครื่องในไก่นะครับ เทียบกระทะเลย ซื้อใหม่มาเปลี่ยนไม่เอา เพราะว่ากว่าจะมันจะได้เข้าที่เข้าทางเข้าเนื้อเข้าหนังได้ขนาดนี้มันก็ใช้เวลา นะครับ เพราะแต่ละอันที่ใช้ มันคือมันเข้ามือนะครับ คือของที่เราใช้บ่อยๆใช้ทุกวันเนี่ย เวลาเราจับเราทำอะไรนี่มันเข้ามือ ซื้ออะไรใหม่มาเนี่ยมันกว่าจะมาทำความรู้จักกับมันนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเชฟหรือร้านอาหารเขาถึงไม่ค่อยเปลี่ยนกระทะบ่อยๆนะครับ ไอ้ที่มันดำนี่ไม่ใช่เพราะว่ามันสกปรกนะ มันผ่านการใช้งานมาอันยาวนาน นะครับ มันไม่ใช่ว่ามันสกปรก คือบางครั้งอ่ะกระทะพวกนี้ ตั้งแต่ลูกเด็ก ยันลูกบวช นะครับ ยันลูกบวช บางทียันลูกได้เมียยันได้หลาน ในกระทะพวกนี้ มันเป็นกระทะในตำนาน นะครับ มันเป็นกระทะในตำนาน นี่นะครับ ดูการเดือดของข้าว คือถ้าเป็นเตาถ่านเนี่ยมันก็จะดีแบบนี้แหละนะครับ มันก็จะเดือดละอุมันไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน แต่คนนะรีบร้อน นะครับ
เดี๋ยวเขาก็ว่า ลิขสิทธิ์เขาอีกบ่
แมนพอดีคือดอกสมัยตะกี้ หนังภาคเนาะ
แล้วจะพาไปได้สิ
เราสิภาคไปแล้ว
ใช่ก็ถึงว่า เบิดมือแล้วสิ
มีสคริปต์แน่บ่มีสคริปต์แน่แล้วเนาะ
เนี่ยไปเรื่องไฟโอ้ยกันฟังไป
หัวบานนี่
เออ
ทั้งมันสิไปเบิ่ง
ขาดบัตรขาดไปว่ากันด้วยสิ
ขนาดไปเบิ่งนำกันอยู่ที่ล่ะ
ถ้าว่าเอาที่กับมวนกันเนาะ
วันเสยเลยเหรอเนาะ
เหลือสามอย่าง
นี่เด้อย่างที่สี่หุงข้าวยังไง
ก็พอถามว่าเต็มทุกอย่างหรือว่าสามอย่าง
เอ้สามอย่างพอดีตัวนี้
สามอย่างพอดีตัว
ยังไม่ป้าบอกบอเพิ่นใส่มาตรการมา
อาหารสามอย่าง
เพื่อจะอยู่เพื่อจะลงยืดยืดเบอร์
นะครับ เรื่องยูทูบเบอร์เรื่องเออเฮอนี่แหละ
เขาอยากเนี่ย
เปลี่ยนใจไปกินข้าวเหนียวโอ้ยข้าวเจ้าเลย
เป็นคนภาคกลางแล้วเหรอ
เป็นมาตั้งนานแล้วไม่เหรอ
เป็นตั้งนานแล้วพอกลางก็อยู่มาตั้งแต่หามเลี่ยม
อ๋อหาเลี้ยงคืออะไรพ่อ
เอา หามเลี่ยม
ว่าเก่งมันจะมันบีบเบิ้งเถอะ เยี่ยมบ้าง
บ่เรียนมันก็นอนอยู่
อยากรู้ไหมหามเลี่ยมคืออะไร
วันนี้วันวาเลนไทน์ด้วย
วันวาเลนไทน์ Day นะครับก็สวัสดีพัด
มันวาเลนไทน์แล้วก็พูดไม่ม่วนพูดไม่ม่วนเนี่ย
ก็สวัสดีทักทาย เพื่อนพ้องน้องพี่ FC ก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสทักทายวันวาเลนไทน์ Day นะครับ
ใจกัน
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักก็แล้วกันนะครับ
จ้า เนี่ยนี่บัวอะไรหรอคะ
นะ รักกันให้นานๆเหมือนตอนรักแรกนะครับไม่ใช่รักกันวัน3 วัน 4 วันแล้วก็เลิกรักกัน นะครับ ตอนแรกบอกรักแต่วันหลังมาก็บอกไม่รักมันก็ไม่ใช่นะครับก็วันวาเลนไทน์ Day ก็ ขอให้สุขสมหวังกับวันวาเลนไทน์ก็แล้วกันนะครับ อย่าได้ดอกไม้ดอก ได้แค่ดอกไม้ดอกเดียวแล้วก็เขียวทั้งคืนก็ไม่ไหว นะครับ
มันดอกเดียวเด้อมาหลายดอกอยู่
<laughs> ไอ้นี่คลิปอานี่ไม่ตัดด้วยนะจะลงด้วยนะจะบอกให้
<laughs> เอาลงโหลดจังหนา
ลงเลยไม่สนใจ
ไปตัดออกเนี่ยข้างนอกข้างนอก
เลขอะไรวะเนี่ย ดอกไม้ดอกเดียว เมื่อเช้านี้ว่าทำงานดอกไม้ดอกเดียวยันสว่างออกจากร้านอาหารนะคิดดูแล้วกัน แม่สุดยอดจริงๆ
ดอกไม้มันจ้า
ก็เห็นดอกซื้อดอกไม้ดอกเดียว มันจะอะไรขนาดนั้น
ปีนึงมีครั้งหนึ่งเนาะ
ความสุขของสัตว์โลกก็ว่ากันไปไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็ กี่นาทีแล้วเนี่ย ตาไม่มาขี้ลายใช่ปะ ตาทำไม
เดี๋ยวมันเดีย
ตาทำไมไม่ขี้ร้ายจัง
แต่
เนี่ยลูกตรงนี้แดงๆเนี่ย
อ๋อ6 นาที 21
6 นาที 21โอ้ยเนาะ ทำไมตามันป้อมจังวะ
ตัวสีแดงตัวสีแดงนี่มันมีประโยชน์นะวะ
เป็นไง เอาขึ้นมาอีกทีสิ โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ ข้าวกำลัง ภาษาอีสานเขาบอกว่ากำลังหม ข้าวกำลังหม ภาษาอีสานนะครับวันละคำ
ป๋าคือบ่ใส่ภาษาอีสานเลย
คือบางครั้งบางคราวกับบางคนไทยมันก็อยากเบิ่งอะนะ
แบบ
แมน
คลิปของเขาอีสานก็มีเด้
แมนอีสานก็หลาย แต่ว่าเข้ากับเหตุผลกันไปทั้งอีสานแน่ทั้งไทยแน่ อย่ากับบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าภาษาไทยคือภาษาไทยอย่างเดียวอีสานเขาก็เฮ็ดนำคือกัน ปนกันไปสำหรับคน ภาคกลางท่านอาจจะไม่รู้ภาษาอีสานแต่ทุกวันนี้ภาษาอีสานมันเป็นอินเตอร์เนี่ยมันเป็นอินเตอร์แล้วนะครับ มันไปยันอเมริกา ภาษาอีสานนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงภูมิใจในภาษาอีสานเราก็แล้วกันนะ
มัน
ไปอยู่อเมริกาไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็เยอะ
แต่ละ
นะครับภาษาอีสาน นะครับ
ไปแล้วเอ๊ะ
ก็เห็นพูดภาษาอีสานกันทวนอยู่นะแต่ละที่แต่ละทางนะครับ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเอา
ค่ายก็ได้
นะครับก็ พานำออกมาชม อาหารที่ทำเสร็จแล้วนะครับอาหารที่ทำเสร็จแล้วก็หลากหลายเมนูนะครับ ปลาดุกทอด นะปลาทอด นะครับ ผัด คะน้าอ่อนนะครับปลาดุก นะ มีนะครับนี่ก็จะเป็นน้ำพริก ปลาดุกนะครับน้ำพริกปลาดุกสงสัยตัวเอสเองคงจะ เรียบร้อยอยู่กับน้ำพริกปลาดุกนี่แหละนะครับเป็นคนชอบน้ำพริกมาก นะครับที่สำคัญเลยก็คือนี่ ต้มยำปลาช่อนหัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องนี่ หัวใหญ่ๆ นี่นะครับ หัวใหญ่ๆร้าน ข้าวแกง พุ่มพวง พิกัด ถนนรัชดาโอเชียนทาวเวอร์นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ตรง ร้านข้าวแกงพุ่มพวงตรงนี้นะครับชอบกดไลค์ให้กดแชร์ขอบคุณครับ